เป็นอีกหนึ่งหนุ่มยูทูบเบอร์ที่ตอนนี้มีเหล่า FC แฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากอีกหนึ่งคนแล้วนะคะสำหรับหนุ่มซุงเพื่อนในแก๊ง SPD ของหนุ่มสไปร์เนี่ยซึ่งบอกเลยคุณผู้ชมค่ะนาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักหนุ่มซุงจริงๆค่ะเพราะว่าตอนนี้เจ้าตัวถือเป็นอีกหนึ่งยูทูบเบอร์ที่โด่งดังเอามากๆแล้วก็มีแฟนๆเนี่ยติดตามเป็นจำนวนมากกันเลยทีเดียวค่ะล่าสุดเองเนี่ยก็คือว่าทางด้านของหนุ่มซุงนะคะได้มีการออกมาเคลื่อนไหวโพสต์คลิปวิดีโอรูปภาพนะคะที่อยู่กับแก๊งเพื่อนใน SPD นี่เองค่ะคุณผู้ชมค่ะลงในโซเชียลส่วนตัวซึ่งก็คือภาพดังกล่าวคลิปดังกล่าวที่ทุกคนเห็นนี้เลยมีเพื่อนเนี่ยแทบจะครบแก๊งเลยคุณผู้ชมค่ะแล้วทีนี้นะคะทางด้านของหนุ่มซุงเองเนี่ยก็ยังได้มีการเขียนข้อความใส่เอาไว้อีกด้วยบอกว่าความฝันตอนเด็กพร้อมแล้วเพื่อนซึ่งบอกเลยงานนี้หลังจากโพสต์ของหนุ่มซุงถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยนะคะเหล่าบรรดา FC แฟนคลับชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวทั้งบอกว่าทำไมในคลิปไม่มี SPD No 1 เลยเอาสไปซ์กลับมาได้นะทอดกุนเชียงขาดพี่ไปแล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกด้วยนะคะที่บอกว่าผมเชื่อว่าพี่จะเอาพี่ไปกลับมาให้ได้นะครับพี่คิดถึงแก๊งสไลเดอร์แล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะคุณผู้ชมแล้วซะส่วนมากเลยเนี่ยที่แฟนคลับชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์นะคะมีแต่เรียกร้องใครอยากจะให้หนุ่มซุงเนี่ยเอาหนุ่มสไปร์กลับมาให้ได้นั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นว่าหลังจากนี้เนี่ยหากใครนะคะที่ติดตามผลงานของแก๊งนี้ก็ต้องรอรุ้นรอติดตามกันอีกทีนึงค่ะว่าหนุ่มสไปร์เนี่ยจะเข้ามาแจมกับเพื่อนหรือเปล่าและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะทางด้านของหนุ่มแบงค์ปีหรือว่าแบงค์ปิยวัฒน์เองเนี่ยที่เป็นหนึ่งในเพื่อนแก๊ง SPD นี้เนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเช่นกันค่ะคุณผู้ชมซึ่งหนุ่มแบงค์เองนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอยากเล่นมุกครับซึ่งงานนี้เนี่ยเหล่า FC แฟนคลับก็เข้ามากดไลค์รัวๆให้กับคอมเมนต์ดังกล่าวของหนุ่มแบงค์พร้อมทั้งมีการเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับหนุ่มแบงค์ด้วยนะคะบอกว่ารอก่อนตอนนี้เหลือแต่เปลือกหอยอะอย่างเช่นมะม่วงอกร่องเขียวเสวยได้ปะคะแหมบอกเลยนะคะว่าหนุ่มแบงค์เนี่ยเขาบอกว่าอยากเล่นมุกทางด้านแฟนคลับก็เล่นมุกกลับกับหนุ่มแบงค์กันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าน่ารักสุดๆกันเลยนะคะเนี่ยซึ่งคุณผู้ชมคะหากใครที่ได้ติดตามแก๊งนี้นะคะก็จะรู้ว่าแก๊งนี้เนี่ยเขาใหญ่มากๆค่ะเขามีเพื่อนเยอะกันเอามากๆแล้วก็ผลิตคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยออกมาให้เรา FC แฟนคลับได้ดูได้ชมกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะซึ่งหลังจากนี้นะคะหากใครที่ติดตามแก๊งนี้รวมถึงติดตามหนุ่มสไปร์ SPD เนี่ยเหล่า FC แฟนคลับชาวเน็ตนะคะก็รอรุ้นรอติดตามกันได้ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะเห็นพวกเขากลับมาคบแก๊งกันอีกไหมก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนึงค่ะ